เยี่ยมมาก ฉันคิดออกแล้วว่าทำไงกับบ้านที่น่าเบื่อของตัวเองดี เพื่อมันกลายเป็นปราสาทสีชมพูที่สวยงาม ก่อนอื่นมาทาสีชมพูให้ทั่วบ้านกัน มันต้องออกมาสวยงามมาก จนใครๆต้องตกหลุมรักเมื่อได้เห็นสีชมพูที่สมบูรณ์แบบของฉันแบบนี้ เหลือแค่ต้องทาสีให้ทั่ว เท่านี้ก็เสร็จแล้ว แต่ยังไม่หมด มาเพิ่มรอยจูบของฉันกัน ด้วยลายฉลุที่ฉันทำขึ้นมา ทากาวลงไป และก็เป่ากากเพชรสีชมพูเข้าไป เวลารอยจุ๊บพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดกลับมา มาส่องกระจกนิดหน่อยดีกว่า โอ้โหก้อนเมฆเหรอ ทำให้ฉันได้ไอเดียในการตกแต่งหลังคาแล้ว เอาเทปไฟนีออนมาติดที่หลังคากัน จากนั้นก็ติดสำลีสีชมพูทับลงไป ดูนี่สิ หลังคาของฉันเหมือนเมฆสีชมพูขนาดใหญ่เลย แต่ยังไม่หมดนะ มาตกแต่งหน้าต่างกันด้วยขนนกสีชมพู และที่หลังคาก็ติดลูกโป่งและสัญลักษณ์ของบาร์บี้ที่หลังคาด้วย ฉันรักตัวเองจังเลย เป็นบ้านที่น่ารักมากๆ ฉันมีความสุขจัง โอ้ไงเวนสเดย์เธอชอบบ้านของฉันไหม พูดตามตรงนะ ฉันอยากเผามันนะ แต่ฉันไม่แตะต้องมันหรอก แม่จ๋าเธอทำอะไรอะใจเย็นๆนะบาร์บี้ ฉันจะเผาบ้านของตัวเองให้ไหม้จนเป็นสีดำสนิท แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย บ้านแบบนี้แหละเหมาะกับฉันมาก ตอนนี้ก็เหลือการตกแต่ง แต่ฉันไม่อยากทำให้มือสกปรก เพื่อนของฉันจากยมโลกจะช่วยฉันในเรื่องนี้ได้ นี่ไงเธอมาแล้ว เพื่อนของฉันจูลี่ เธอต้องตกแต่งบ้านของฉัน ต้องทำอะไรนะ ตกแต่งไง บ้านหลังนี้ โอ้ได้เลย มาตอกตะปูกัน ที่ที่ฉันจะแขวนโซ่ไว้ และเราต้องการกระดูกเพิ่ม อืมเวนสเดย์ไม่อนุญาตให้กินของตกแต่ง การเกาตัวเองด้วยคราดรู้สึกดีจัง แต่ฉันใช้มันทำกรงที่หน้าต่าง แบบนี้ดูดีขึ้น ต่อไปฉันต้องการโลงศพเล็กๆ โทษทีนะที่รบกวน ฉันต้องการฝาโลงมาเป็นแบบสำหรับหลังคานะ โอ้โห เจ๋งไปเลย เป็นโลงศพ ทีนี้ก็ติดที่หลังคาให้ทั่ว ตรงนี้ยิ่งมีกระดูกเยอะก็ยิ่งดี และเหยื่อรายใหม่ของเวนสเดย์จะโผล่มาจากปล่องไฟ ใช่แล้ว ฉันควรเป็นนักออกแบบจริงๆ เวนสเดย์ฉันทำเสร็จแล้วอะเก่งมากจูลี่ทำได้ดีมาก เธอสมควรได้รับรางวัล เธอชอบดวงตาของฉันไหมล่ะ กินให้อร่อยได้เลยนะ โอ้ขอบคุณนะ อร่อยมากๆ ทีนี้ก็ติดใบพัดบอกอากาศ เป็นรูปอีกา พร้อมแล้ว ว้าวเวนสเดย์บ้านของเธอเท่มากเลย ไม่ตีมือเหรอ ก็ได้ บ้านของฉันก็สวยเหมือนกัน สนามหญ้าของฉันกว้างขวางมากแต่ยังว่างเปล่าอยู่ ทีนี้ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้ว พอเปลี่ยนชุดเป็นสบายๆก็มาเริ่มตกแต่งสนามหญ้ากัน เริ่มจากต้นไม้ ฉันชอบต้นไม้ต้นนี้นะแต่ว่าต้องตกแต่งกิ่งก่อน เท่านี้ก็เรียบร้อยออกมาเป็นหัวใจแสนน่ารัก และทีนี้เราต้องรดน้ำมัน ว้าว มีดอกไม้งอกออกมาด้วยอ่ะวิเศษไปเลย และฉันยังมีไอเด็กมากมาย ยังไม่หมดนะ มานี่มานี่เลยเออ เมื่อกี้มันเจ็บมากโอ้โห แต่ก้อนหินวางอยู่ในแบบที่ฉันต้องการเลยเจ๋งอ่ะ งั้นก็เปลี่ยนชุดกัน สวยงาม แต่ที่นี่ร้อนไปหน่อย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงฉันจะวางเก้าอี้อาบแดดไว้ที่สนามหญ้า แล้วก็มาดื่มค็อกเทลแสนอร่อยกัน
อืม
อืมสดชื่นจัง เวนสเดย์เธอชอบสนามหญ้าของฉันไหม เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูสนามหญ้าจริงๆเป็นยังไง ก่อนอื่นขุดหลุมศพลงไปสองสามหลุม ใช่ฉันคิดว่าพอแล้ว ทีนี้ก็เอาป้ายหลุมศพมาติดได้ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย และป้ายหลุมศพที่เหลือ เราจะดึงออกมาจากใต้ดินทันที ใช่ง่ายมาก ติงมาช่วยฉันฉันต้องการพรมสีแดง ที่เป็นโทนสีเลือดสำหรับสนามหญ้า นี่จะเป็นทางเดินของฉัน ทีนี้ก็เอาหัวกะโหลกมา ใช่แล้วมันต้องดูดีที่ตรงนี้ แต่ก็ต้องมีไฟด้วยนะจะได้ไม่มืดจนเกินไป ขอบคุณนะติงที่ช่วยฉันเอาห้าไปเลย เวนสเดย์ทำอะไรอยู่นะ อยากรู้จัง มาแอบดูเธอกันดีกว่า โอ้โห ทุกอย่างที่นั่นดูมืดมนน่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกเหมือนเคยเลย เอ้ย เธอสอดแนมฉันอยู่เหรอ พอกันทีบาร์บี้เธอบังคับให้ฉันสร้างรั้วกั้นระหว่างเรานะแบบนี้ดีขึ้นเยอะ แต่เราต้องวางยาพิษที่พื้นดินด้วยมันจะได้ไม่เขียวจนเกินไป โอ้ใช่แบบนี้เยี่ยมมากสีดำที่มืดมน ดินก็ยังสดอยู่เยี่ยม สาวๆพวกเธอเก่งมาก บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอชอบไหม ได้เวลาตกแต่งห้องกันแล้ว ที่ที่นี่ฉันต้องตกแต่งอย่างสวยงามเพราะฉันใช้เวลาที่นี่มากที่สุดได้ไม่เห็นบาร์บี้ข้างนอก ฉันคิดว่าทำพื้นเป็นกระดานหมากรุกจะดีกว่านะ และที่ผนังแขวนภาพใยแมงมุมที่ฉันชอบไว้ รู้อะไรไหมทำไมฉันถึงชอบมันเพราะถ้าฉันเรียกพวกมันจะออกมา และแน่นอนมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันรองจากติงนะ และที่ผนังฉันติดชั้นวางของไว้ และแน่นอนมีใยแมงมุมอีกนิดหน่อย วิเศษไปเลย และของประดับอีกเล็กน้อย สีดำที่เหมาะกับฉัน มีทั้งกระดูก เทียน และต้นไม้ที่ไม่ธรรมดา และนี่คือเพื่อนของฉันคาว ขอบคุณนะสำหรับดอกกุหลาบสีดำ แต่ฉันไม่ชอบดอกไม้ เอาล่ะคาวฉันหาที่ให้นาย แต่ฉันต้องการแค่แขนขาของนายสำหรับทำโต๊ะเท่านั้น ตอนนี้ฉันจะมีโต๊ะอยู่ที่มุมนี้ และกระดูกหน้าอกของนายจะเป็นโคมไฟที่เก๋มากๆ ฉันชอบจริงๆ ฉันคิดว่าในหีบนี้มีของสะสมของฉันอยู่ ใช่แล้วมีกะโหลก ฉันคิดว่าเหมาะที่มุมนี้มาก น้ำยาเทียนด้วย และของเล่นอีกมากมาย เอาล่ะ เราก็จะเสร็จกันแล้ว แค่ต้องตกแต่งผนังเพิ่มอีกนิดหน่อย ด้วยรอยเลือดน้องๆ
No.
ซึ่งไม่มีใครกล้ามาเยี่ยมฉัน และมือจะได้ไม่เลอะ ฉันต้องใช้ติง อย่าขยับนะ ถ้าไม่อยากให้มันแย่ลงนะ โอ้ใช่ เธอช่วยสร้างรอยเลือดได้จริงๆ ฉันชอบมาก
Mhm. Mhm.
ติง เธอเป็นอิสระแล้ว ไปได้ขอบคุณที่ช่วย แต่ฉันคิดว่าใยแมงมุมสวยๆตรงนี้ ควรอยู่ที่ผนังมากกว่านะ แบบนี้แหละ ห้องของฉันดูไร้ที่ติแล้ว โอ๊ยน่ากลัวจังเลย แม่จ๋ามันจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ได้เวลาฉันต้องตกแต่งห้องของฉันเหมือนกัน ฉันติดหัวใจปุกปุยไว้ที่ผนัง มันน่ารักมาก และก็มีหัวใจไฟนีออนด้วยนะ ใช่แล้วนี่มันสวยจริงๆ ว้าว น่ารักจังเลย แต่ว่ายังขาดอะไรบางอย่างไป
Hmm.
อืม มันคืออะไรนะ ใช่แล้ว ฉันยังไม่มีพรมสีชมพู มันนุ่มมาก จากนั้นฉันต้องการโต๊ะแสนน่ารัก และรูปหัวใจก็เหมาะกับฉันมาก เขาก็สมาร์ทโฟนออกมา และฉันยังมีมันเยอะมากๆ มันสวยงามและเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้ทำเล็บนะ เพราะว่าจะทำบ้านกัน มาทาเล็บกันดีกว่า สีชมพูก็เข้ากับฉันมากๆ พร้อมแล้ว เจ๋งไปเลยที่มีกระจก ฉันสามารถส่องตัวเองได้ตลอดเวลา และตรงนี้ฉันจะแขวนที่ชั้นวาง เป็นสีชมพูด้วย และก็วางของรักต่างๆ และรูปถ่ายของฉันด้วยล่ะ
Oh, yeah.
ฉันสวยมากๆจนพวกเขามอบมงกุฎมิสเวิลด์ให้ด้วยอะ
Nice.
ฉันคิดว่ามันออกมาเจ๋งมาก ป้ายไฟนีออนที่มีชื่อฉันติดอยู่ และเก้าอี้ตัวเล็กวางไว้ในห้องใหม่ และก็มาเซลฟี่เยอะๆกันเลย โอ้ฉันนี่สวยมากๆเลย ฉันต้องการของว่างแล้ว สวัสดีผู้ติดตามของฉัน นี่คือบ้านใหม่ของฉันเองนะ ฉันรอให้ทุกคนมาเยี่ยมอยู่ <gasps> โอ้โทรศัพท์แบตหมดแล้ว โอ้ยทำยังไงดีฝันร้ายชัดๆ ทำอะไรดีเนี่ย โอ้จริงด้วย ฉันจะดูหนังฉันมีโปรเจคเตอร์แต่ก็จอขนาดใหญ่ ได้เวลาดูหนังกันแล้ว นี่คือช่องโปรดของฉันที่ YouTube ขอแนะนำให้ทุกคนกดติดตามเลยนะ บาร์บี้ขอแนะนำ แต่ว่าตอนนี้ฉันเบื่อแล้วอะดูคนเดียว โอ้เมสเตไง
What do you want?
เธอต้องการอะไร มาหาฉันไหม มาเหรอ เย้ ไง ฉันเอาขนมมาให้ด้วยนะ เชื่อฉันมันอร่อยมากๆ เธอจะพร้อมมาลองกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เออขอบคุณนะเวนสเดย์ฉันจะลองดู ก็ได้ มาลองกัน โอ้ อะไรกันเนี่ย มันอร่อยมากๆเลย เธอทำอาหารเก่งจัง ฉันจะรินชาให้เธอนะ ฉันคิดว่ามันก็อร่อยเหมือนกันรสคาโมไมล์นะ ไม่เห็นมีชาเลย เออช่างเถอะ งั้นมาลองกัน อืม อร่อยดีนะ สำหรับพวกเราเพื่อนบ้าน แล้วทีนี้ก็มาดูช่องโปรดของฉันบน YouTube กันนะ มันสนุกที่สุดเลย มันสนุกจริงๆด้วย ใช่ไหม เอาชาอีกไหมล่ะ อาหารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆ โอ้โห ระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงกันได้ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่ระเบิด มันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆ สุดยอด ว้าว น่ากินจังเลย ใช่แล้ว แล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่ นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ ถ้าฉันได้ช็อกโกแลต ก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดี มันจะระเบิดแล้ว ช่วยด้วย เออนี่คืออะไรอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิด จะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัย พันเทปไว้เพื่อสร้างเขต ทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจัง เร็วเข้า หยุดสิ โอ้ มีปุ่มด้วย โอ้ ฉันก็อะไรผิดแน่ๆคือฉันช่วยไม่ได้นะ ขอให้โชคดีนะ ฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะ เราต้องดูกัน โอ้ไม่นะ เราเสียเวลาเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ไม้กายสิทธิ์แต่เป็นไง ถามจริง ก็ได้แล้วถ้าเป็นเลื่อยละ เอามันออกไปเลยนะมันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลยโอ้นี่สิฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกันเพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะระเบิดระเบิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่วิเศษไปเลยจริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตรีบรับเร็วใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะแต่ว่ามันอร่อยมากๆเห็นด้วย ไอโฟนใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ ไอโฟน จากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และมันก็อร่อยมากๆงั้นของฉันก็เป็น ไอโฟน จริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรอะก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลยไม่นะโทรศัพท์ของฉันหน้าจอแตก โอ้จริงด้วยจูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดียจูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลองไอโฟนจากช็อกโกแลตมากๆเธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วยอะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอาไอโฟนของฉันขึ้นมาเธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วยมันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันกลับเป็นของจริง ใช่แล้วแล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆงั้นบางที ไอโฟน ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมาเออ นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โหฝาใหม่ขนมใหม่มันคือไข่ช็อกโกแลตแล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆและใครได้ของจริงกันนะมาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาหอกให้หมด สุดยอดนี่ก็ได้เวลาลอง ว้าว อร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจัง ฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อน ทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ เออแย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โห ในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วย สุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าว มันคือมัลติเซอร์สเจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทาง กินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลย อะไรอยู่ข้างในนะ เอาไหมนะ มันคืออะไรเนี่ย ไข่ดิบเหรอ เธอเชื่อจริงๆ มันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไหมนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหมฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย เออใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิ ได้เวลาแกล้งแล้ว โอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อย่ารู้จังว่าเคยได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำแล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าว ข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆ อยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้ว ฉันมีความสุข เอาล่ะ ทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะแต่มันขำมาก เอาล่ะทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลยแต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติร้อยเท่า อืมเจ๋งอะ รู้อะไรไหมกล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่เป็นช็อกโกแลตจริงๆฉันก็จะลองเหมือนกันอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะกล่องฉันโอ้ไม่นะมันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุดฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลยเอานี่ไปสิลองของฉันอร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่มันอร่อยจริงๆด้วย สาวๆจะมีอาหารปรากฏขึ้นข้างหน้าพวกเธอ มาดูกันเลย นิโคลได้เค้กสามเหลี่ยมสีรุ้ง จูลี่ได้ Pop It สี่เหลี่ยม และบริตนี่ได้เครื่องกดหมากฝรั่งทรงกลม รีบมาลองกันเลยเห็นด้วยมาเริ่มกันที่ฉันกันฉันมีเหรียญใส่เข้าไปในเครื่องกดหมากฝรั่งเพื่อเอาหมากฝรั่งออกมา และที่นี้ก็ได้ปุ่ม
What?
แล้วมันคืออะไรเนี่ยปุ่มงั้นเหรอ ฉันคิดว่าต้องกด subscribe นะอ่าแล้วก็มีกระดิ่งด้วยอย่าลืมกดกันด้วยนะ เอาล่ะหมากฝรั่งของฉันมาแล้วทีนี้ก็มาลองกัน อืมมันอร่อยมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้โอ้สาวๆพวกเธอลองได้แล้ว งั้นทีนี้ก็ตาฉัน มาลองกันเลย อืม อร่อยแล้วก็สวยด้วยฉันชอบมากๆเค้กสายรุ้งก็นุ่มๆนี่มันสุดยอดไปเลยอะ หยุดไม่ได้แล้ว แล้วดูอะไรอยู่ล่ะกินขนมของเธอได้แล้วนะ โอเคมาลองกันเลยฉันได้ Pop It นะสามารถเล่นได้แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่ Pop It จริงๆแต่ว่าเป็นเยลลี่ อืม อร่อยจัง ฉันชอบมากๆเจ๋งอะ สาวๆเห็นด้วยไหมบริตนี่เธอเห็นด้วยไหม เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นอยากเห็นลูกโป่งไหม ตอนนี้ต้องเคี้ยวให้ได้ก่อนแล้วก็จะเป่าลูกโป่งใหญ่ๆขอดิวนี่นะ โอ้ไม่นะมันใหญ่เกินไปแล้วนิโคลช่วยด้วยบริตนี่จะลอยไปแล้ว โอ้ไม่นะบริตนี่อย่าไป อยากรู้จังว่าครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะ โอ้โหมันคือซอสที่มีรูปร่างที่ต่างกันดูเหมือนจูลี่จะได้นูเทลล่าเจ๋งไปเลยส่วนนิโคลได้ซอสมะเขือเทศสินะ และบริตนี่ได้วาซาบิที่แย่ที่สุด เอาล่ะสาวๆมาลองเลียซอสกันเถอะ เร็วเข้าเร็วเข้าพวกเธอทำได้ใครจะชนะ จูลี่ดูเหมือนว่าเธอจะไปก่อนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจริงๆนิโคลนำหน้าทุกคนไป แล้วบริตนี่เป็นยังไงบ้างนะ เธอเลียอย่างไม่เต็มใจเลยน่าสงสาร ฉันกินหมดแล้ว มันคือซอสมะเขือเทศใช้เวลานานจังเลยพวกเธอ จะรีบไปไหนอ่ะ ฉันได้วาซาบิที่ขมๆแล้วมันก็แย่มาก ฉันไม่อยากเลียอีกแล้ว รู้สึกแย่แล้วก็เผ็ดด้วย ทำยังไงดี ตอนนี้ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว นี่มันเผ็ดมาก รอสักครู่นะฉันรู้แล้วจะทำยังไง เอาถังดับเพลิงมาแล้วก็มาช่วยบริตนี่กัน ดีนะฉันเรียนจบหลักสูตรการดับเพลิงมา เออ แต่ว่ามันใช้ยังไง ต้องเปิดแรงๆ เออใช่สำเร็จ ตอนนี้ก็มาช่วยเธอจากไฟกัน โอ้ไม่นะโฟมทำผมฉันพังหมดแล้ว จูลี่ปิดมันเดี๋ยวนี้ พอแล้ว ฉันว่าพอก่อนนะ ขอบคุณนะที่ช่วยแต่ว่ามันเยอะเกินไปนะ โทษทีนะฉันก็แค่อยากช่วยนะ โอ้นิโคหน้าเธอดูตลกจังเลยอะ ใช่แล้วฉันสกปรกไปหมด นั่นมันตลกมาก แต่คนก็ชอบนะ ครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะมาหาคำตอบกัน บริตนี่ได้ชีสบอลกลมๆ มันดูน่ากินมาก ส่วนจูลี่ได้ไข่ดาวรูปสี่เหลี่ยม ส่วนนิโคลได้รังผึ้งทรงสามเหลี่ยม น่ากินทั้งนั้น มาลองกันเลย ฉันชอบน้ำผึ้งสุดๆ นี่มันอร่อยมากๆ ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว อย่ามองฉันแบบนั้นนะ กินขนมของเธอสิ เยี่ยมมาก ฉันกำลังหิวพอดี เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะได้กินทุกอย่างนะ จะหั่นมันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม และทีนี้ก็มาลองกัน เออใช่ นี่มันอร่อยจังเลย ฉันอยากกินให้หมดทุกอย่าง ดีนะที่ฉันยังเหลืออีกนิดหน่อยนะ อร่อยจังเลย บริตนี่ตาเธอแล้ว ได้เลย ฉันอยากกินชีสบอลนี่มากๆ อืม ลูกกลมๆมีกลิ่นหอมเหมือนชีสจังเลย และรสชาติก็อร่อยสุดๆ ฉันอยากกินมากกว่านี้หยุดไม่ได้แล้ว มันอร่อยเกินบรรยาย วิเศษไปเลยอ่ะ ฉันชอบ เอาไม่นะฉันจะลอง โอ้สาวๆลองจอดไม่นุ่มนวลแต่ว่าขนมก็อร่อยมากเลยอะ แล้วทำไมไม่ช่วยฉันลุกเลยล่ะหมดแต่หัวเราะเนี่ย ชิ้นสุดท้าย โอ้มันคืออะไรอะ ผึ้งเหรอสาวๆช่วยฉันด้วยผึ้งโจมตีฉันวิ่งเร็ว เรามากำจัดพวกมันกันออกไปจากที่นี่นะกลับรังผึ้งไปซะ ไปเลย ออกไปใช่ แบบนี้มันต้องกลัวจนกลับรังแน่นอนฉันจุดไฟเผาพวกแกออกไปเดี๋ยวนี้ มาเลยโจมตีฉันพร้อมแล้วโอ้ไม่นะอย่าต่อยฉันฉันกลัวแล้ว ฉันรู้ว่าอะไรจะช่วยได้นะ เศษผ้าไง เดี๋ยวก่อนนะสาวๆนี่เขาเอาผ้ามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะพวกมันให้หมดเลย ใช่แล้วสำเร็จ โอ้มันไม่ง่ายเลยเฮ้ยสาวๆเราจะไปไหนเราจะให้มันกับผึ้งเนอะ ครั้งนี้ต้องมีอะไรอร่อยแน่ๆและมันก็อยู่นี่ เอาละมาดูกัน นิโคลได้นาโชจูลี่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนบริตนี่ได้แพนเค้กแสนอร่อย นี่จูลี่อยู่ห่างจากอาหารทรงกลมนะ เอาล่ะได้เวลาที่ฉันต้องลองก่อนบ้างแล้ว ฉันอยากหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ค่อยชิมนะ อืมกลิ่นหอมหอม อะไรเหรอนิโคล ชิ้นสามเหลี่ยมนั้นเป็นของฉันแน่นอนเอาแพนเค้กมาให้ฉันนะ ไม่อยากจะเชื่อกดแบบไหนกันเนี่ยเอาล่ะอย่าตะกละนะฉันรออยู่ จูลี่อย่าแม้แต่จะคิดนะแพนเค้กสามเหลี่ยมมีไว้ให้ฉันคนเดียว มาลองกัน ว้าวอร่อยจังเลยฉันชอบมากๆขอให้อีกได้ไหมะไม่มีทางหรอกทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวฉันจะกินมันด้วยมือแล้วกันจะไม่มีใครมาแย่งฉันไปได้อีก เออใช่มันอร่อยเกินบรรยาย เออส่วนฉันได้อะไรอะ บะหมี่แห้งแข็งๆถามจริงจะกินได้ยังไง โอ้ฉันไม่ชอบมันเลยไร้รสชาติแต่ฉันต้องกินใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะส่วนฉันมีนาโชแสนอร่อยรออยู่ อืมฉันมีความสุขจังเลย แพนเค้กก็อร่อยมากๆนี่จูลี่ดูนิโคลสิเธอมีนาโชแสนอร่อยอยู่บนจานนะ และฉันก็มีไอเดียแล้วเอามาสักชิ้นกันเถอะ อะไรอะ เธอจะมายุ่งกับนาโชของฉันงั้นเหรอไม่มีทางหรอก โอ้เกือบไปแล้ว ดูนั่นสินาโชจะทะลุกำแพงเลยเหลือเชื่อ แต่ตอนนี้เราไม่อยากกินแล้วล่ะนิโคลมันอันตรายเกินไป นี่สาวๆนอนหลับงั้นเหรอเรามีขนมชิ้นใหม่แล้วนะ เดี๋ยวนี้สิช็อกโกแลตเทเบโรนะอันใหญ่มาก ส่วนฉันได้วัฟเฟิลเจ๋ง แต่ฉันได้หัวหอมเหม็นๆน่าขยะแขยงจริงๆฉันไม่โชคดีเลยอะ แต่ก็ต้องลองทำอะไรไม่ได้แล้ว
Okay.
ก็ได้เป็นไงเป็นกัน นี่มันแย่มากๆฉันเต็มไปด้วยน้ำตา เอาทิชชู่ให้เพื่อนรักในสิบริตนี่บริตนี่เอาทิชชู่ไป
Thanks.
โอ้ขอบคุณนะ ฉันสามารถใช้มันได้ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย เอลน่าขยะแขยงน้ำมูกของบริตนี่ ฉันไม่คิดเลยว่าได้สิ่งนี้เป็นการตอบแทนนะ
Oh.
โอ้ได้เวลากินขนมของฉันแล้ว ฉันได้วัฟเฟิลสี่เหลี่ยมดูสิมันน่ากินแค่ไหน อืม ใช่แล้ววิเศษไปเลย อยากกินให้หมดนะ หมดแล้วเอาล่ะนิโคลต่อได้ได้เลยฉันได้ช็อกโกแลตแท่งใหญ่มากๆไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ย ฉันมีเรี่ยวแรงไม่พอที่จะหักมันออกมา แต่ไม่เป็นไรฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันจะเปลี่ยนเป็นนักคาราเต้แล้วก็หักช็อกโกแลตแท่งให้เป็นช็อกโกแลตเล็กๆไปได้เลย ย่า ไม่รู้เลยว่านิโคลทำแบบนี้ได้อะ อ่ะฮะมันไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดแต่ฉันก็ทำได้ เอาล่ะมาลองกัน เออใช่อร่อยจังเลยเป็นช็อกโกแลตที่สุดเจ้มจน ฉันกินหมดแล้วแต่บริตนี่ยังกินไม่หมดเลย ฉันต้องกินให้หมดชิ้นเดียว โอ้ไม่นะโทษทีนะสาวๆฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว กลิ่นเหม็นมาก โอ๊ย โอ๊ะ ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่มาดูกัน โอ้บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตาจูลี่ได้แครกเกอร์ส่วนนิโคลได้แซนด์วิชสีรุ้ง เอาล่ะมาเริ่มกันที่บริตนี่โอ้เย้เยลลี่ลูกตาเจ๋งมาก สีเข้ากับฉันไหมล่ะนั่นมันตลกมากเลยอะ จูลี่ระวังด้วยสิ ทีนี้เราก็มาลองกัน ใช่แล้วนิโคลไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่เยลลี่ในปากนะ เอาล่ะได้เวลากิน เออใช่อร่อยมากๆข้างในมีแยมแสนอร่อยอยู่ด้วย เจ๋งไปเลยอ่ะฉันชอบขนมแบบนี้ ฉันอยากกินมากกว่านี้ด้วยแต่จูลี่ตาเธอแล้วฉันจะเอาแครกเกอร์สี่เหลี่ยมมาวางซ้อนกันแล้วก็มาลองมันจะดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
Okay.
เจ๋งไปเลยแล้วก็มาลองกัน อืมอร่อยจังเลยอ่ะ ยำยำยำนิโคลตาเธอแล้วเออใช่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ฉันได้แซนด์วิชไส้ชีสที่น่าทึ่งมาก ดูนี่สิข้างในก็ไม่ธรรมดามันเป็นสีรุ้งด้วยสวยจังเลย อืม และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยายฉันชอบจังเลยอ่ะ ดีใจจังที่เราหลุดเข้ามาใน challenge นี้